สวัสดีครับพี่น้องชาวว่าวนะครับตัวนี้ก็ ดำเนินการมาถึงตัวที่สองครับว่าวแอกยักษ์ครับตัวนี้ก็จะใหญ่กว่าตัวสีเหลืองครับด้านบนนะครับ บรรยากาศภายนอกตอนนี้ครับก็ฝนตกนะครับผมก็ว่าวที่วิ่งไว้นะครับก็ได้ยินเสียงสนูอยู่นะครับตู้ดูตู้เสียงดังเข้ามาครับ ฝนครับแต่ว่าวยังตากฝนนะก็ประมาณน่าจะประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับฝนที่ฝนตกนะครับ ตอนนี้ก็ เวลาน่าจะหลังเที่ยงคืนแล้วนะครับผม นี่ครับก็ประมาณนี้นะครับนี่ครับตัวที่สองครับสวยงาม ตามท้องเรื่องครับผม นี่ครับเป็นว่าวแอกยักษ์นะครับของทีมงานเซนแย่นะครับ เจอกันนะครับ เดือนธันวาคมนะครับ ปีหกเจ็ดนะครับกับงานมหกรรมว่าวแอกอีสานอำเภอห้วยลาดจังหวัดบุรีรัมย์นะครับผม ขอขอบคุณพี่ธรกับน้องฤทธิ์นะครับที่ยังช่วยกันอยู่ต่อนะครับตอนนี้ก็ดึกดื่นแล้วครับเวลาน่าจะตีหนึ่งน่าจะเข้าไข่ตีหนึ่งแล้วครับ ก็ยังสู้กันต่อนะครับนาทีนี้ยาวไกลครับประกาศจะเอาให้เสร็จเลยนะครับผมอีกตัวหนึ่งครับตัวที่สองนะครับผม ก็สวยงามตามท้องเรื่องครับผ้าอาจจะคนละสีนะครับเพราะว่าคำนวณมาผิดนะครับเพราะว่าตัวนี้จะใหญ่กว่าตัวที่เคย ใช้มาก่อนนะคิดว่า สิบหกหลาไม่พอนะครับตัวนี้ครับ ใช้ผ้าร่มสิบหกหลาไม่พอครับประมาณสิบเจ็ดหลาได้นะครับสิบเจ็ด สิบแปดหลานะครับ นี่ครับ ทีมงานกำลังขมักเขม้นนะครับอาจจะติดว่าวตัวสีเหลืองหน่อยนะครับเพราะว่ามันไม่มีที่ไว้นะครับเพราะว่า ด้านนอกฝนตกนะครับผม ไม่สามารถเอาว่าวไปปกติจะวางไว้ตรงข้างหน้านี้ได้นะครับแต่ตอนนี้วางไม่ได้นะครับก็ ทุลักทุเลกันนิดหนึ่งนะครับผมนี่ครับ ทรงนี้ก็จะทรงสวยนะครับ จะเป็นทรงกึ่งแหลมกึ่งมนนะครับผม อันนี้นะครับก็ เป็นทรงที่ชอบส่วนตัวนะครับ แต่ปีกแหลมก็ดีเหมือนกันนะครับเพราะว่าคลายลมดีนะเวลาขึ้นไปสวยนะครับว่าวแอกยักษ์ครับถ้าปีกแหลมนะครับ ก็แล้วแต่คนชอบเนาะ ชอบยังไงก็ไม่ว่ากันนะครับนี่ครับ สวยงามครับสวยงาม เดี๋ยวไว้ตอนเสร็จจะถ่ายให้ดูอีกทีนะครับไม่รู้ว่าพรุ่งนี้ฝนจะตกหรือเปล่านะครับ นะครับ
พรุ่งนี้ไม่ตก
อะไรมือดีนะครับจากละหานทรายนะครับพี่ธรครับ ช่วยได้เยอะครับเพราะว่าผมเจ็บเข่าเนาะ ทำได้ไม่สะดวกนะครับ นั่งนานก็ตะคริวกินอีกเพราะมันต้องเกร็งขานะครับ ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ และกดติดตามด้วยนะครับผมช่องเนี๊ยะนัทบุรีรัมย์ครับ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ได้นะครับผม แล้วก็คอมเมนต์ทักทายมาพูดคุยกันได้นะครับ โอ้เธอหวานเจี๊ยบรักนาแจ๊ะแจ๊ะ เดี๋ยวฝากติดตามกันไปเรื่อยครับแล้วก็จะมีอัปเดต เกี่ยวกับว่าวไปเรื่อยๆนะครับผม ไปเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับผม